เอาแล้วตอนนี้น้องบีนนำเราขึ้นมาชั้นบนแล้วนะครับเฮ้ยสวยจังเลยตรงเนี้ย
เชิญค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ
<laughs>
เอ้ยสวยมากนะเป็นมุมแบบว่า เป็นมุม
บ้านมีหลายมุม
ใช้คำว่ามุมเห็นแก่ตัวได้ไหม
ได้ค่ะ
มี
มีถ่ายรูปแต่งงานด้วยเหรอ
มีแต่รูปตัวเองอ่ะไม่ใช่สินั่นรูปรูป
ลูก พี่ชายค่ะ
อ๋อรูปแต่งงานของพี่ชายนี่พูดถึงตอนตอนน้องบีแบบว่าอวบๆหน่อยก็น่ารักดีนะ
ค่ะ ตอนนั้นที่ค่ะประมาณน้ำหนักประมาณห้าสิบ
แล้วตอนเนี้ย
ตอนนี้ประมาณสี่สิบห้าค่ะไม่ใช่สี่สิบห้าแล้วแหละสี่สิบเจ็ดแล้วแหละ
เหรอผอมไปไหมอ่ะอย่างนี้ก็น่ารักดีนะพี่ว่า
แต่ว่าอยู่ในกล้องมัน
อ๋ออยู่ในกล้องมันบาน
ก็อวบๆเลยสิ
บานมาก
มาเห็นน้องเขาโอ้โหน้ำกระเด็นขึ้นมา <laughs> ระหว่างนี้ฝนตกอยู่แล้วคุณผู้ชมครับและบ้านนี้นะฮะสามารถที่จะซึมซับเอาน้ำเข้ามาได้ด้วยอ่า
อ่ะ
ธรรมชาติธรรมชาติ
บุกไปบุกไป
อ่ะ ดูรูปค่ะอันนั้นเห็นรองเท้าไหมคะ
เฮ้ย อย่างนี้ก็เอาเหรอ
เดี๋ยวเขาเรียกโอ้โห
เฮ้ยบีแน่นอนจริงๆว่ะ
โอ้โหนางแบบ
โอเค พี่เชื่อละว่าเราจบมาใน เอ็ม บี เอ เนี่ยเชื่อละ
ครับ
เออนะเอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปสู่ห้องนอนของน้องบีนะครับแต่ว่ามาตรงนี้ก่อน อันนี้เป็นเสด็จพ่อนะครับแล้วก็เป็นหิ้งพระบีจ๋าคือนี่คือหิ้งพระทั้งหมดไหม
ไม่ค่ะอันนี้เป็นส่วนหนึ่งค่ะหิ้งพระจะอยู่อีกห้องหนึ่งค่ะของห้องคุณพ่อคุณพ่อจะสักการะบูชาแล้วก็ชอบเช่าพระแล้วก็สะสมค่ะ
สวยดีนะครับอ่าไปไปไปบุกบุกเข้าห้องนะแล้วถ้วยนี้ของใครจ๊ะ
ของของบีตอนเด็กๆค่ะ
ตีกอล์ฟ
อะไรอ่ะบีได้ได้รางวัลอะไรมาบ้างหนูน้อยสงกรานต์ว่ะ
หนูน้อยสงกรานต์ใช่ค่ะ
อืม
สงกรานต์หมดเลยเหรอ
จำไม่ได้เหมือนกันนะเนี่ย
มีมีมีนี่ยอดนางแบบรุ่นคุณผู้ชมห้าขวบ
โอ้โหประกวดตั้งแต่ห้าขวบ
เฮ้ย เอาดิโอ้ตาย
ผมมาสายประกวด
เออถูกใจอ่ะชอบอันนี้มากอ่ะชอบไอ้สุดยอดนางแบบห้าขวบอ่ะเฮ้ยอ่ะอ๋อฮะเข้ามาแล้วจ้า
ห้องกว้างดี
ห้องกว้างอลังการงานสร้าง โอ้โหมาถึงปั๊บสะดุดรูปนี้ก่อนเลยบี ติดต่อให้พี่หน่อยได้ไหม โดนอ่ะอันนี้โดน
เซ็กซี่มาก
โดนไหมเซ็กซี่ไหม
โดนอันนี้โดน
อันนี้ถ่ายนานนะครับ
นานมากแล้วค่ะประมาณตอนนั้นอยู่ประมาณมมห้าปีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงป่ะ
ค่ะ
โอ้โหบี
แต่หน้าหน้าตาหนูก็ยังเหมือนเดิมอายุยังเยาว์วัยเหมือนเดิมเท่าเดิม
พี่พี่ว่าอะไรบีหรือยัง บีบีใส่พี่เป็นชุดขนาดนี้พี่ว่าอะไรบีหรือยัง
พูดไปก่อนเลย
บีจะถ่ายอย่างนี้ไหมเนี่ย
ไม่แล้วค่ะ
ทำไมอ่ะ
เอ่ออายุมันก็สูงขึ้นแล้วแล้วก็ คงไม่มีโอกาสได้มีเซ็กซี่อย่างนั้นแล้วค่ะ
โอ้โหคนอายุเยอะกว่าบีเขาก็ถ่าย
ก็ถ้ามีโอกาสนะคะ
สักหน่อยนะ
สักหน่อยค่ะ
สักนิดนึงอย่างน้อยพี่พี่ขอเก็บไว้สักสามสามสี่สิบเล่มนะ
โชว์หน่อย ได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวจะโทรบอกพี่ก๊อฟเป็นคนแรกเลย
เยอะไหมเปล่าเนี่ย
ถ่ายทุกสองเดือน
เอาเอาไปขายต่อเลยเหรอ
เออ นี่อะไรกันเนี่ยนี่กองอะไรไว้อีกอะ
หมวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะของ
อันนี้เป็นหมวกของของคุณนุ่นป่ะ
ใช่ค่ะของพี่นุ่นค่ะ
เอามาด้านนี้นี่เป็นโซนแต่งหน้า
ใช่ค่ะ แต่ว่านี่ก็วางวางไว้จริง ๆ แบบกระเป๋าอยู่ในกระเป๋าแต่งหน้าซะส่วนใหญ่อะค่ะ ไม่ค่อย
โอ
ไม่ค่อยได้เอาออกมา
้ แต่ว่าชอบห้องนี้ตรงไอ้ตรงกระจกแต่งหน้านี่แหละ
ใหญ่ดีนะ
ค่ะใหญ่
ใหญ่มากใช้คำว่าใหญ่มากเพราะว่าตั้งแต่เราไปมาก็หลายบ้านนะห้องใหญ่ๆเขาก็มีแต่เขาก็ไม่ลงกระจกใหญ่ขนาดนี้
แต่ดีนะผมว่าดูมันเต็มเลยนะแต่ดูนี่หน่อยไหมดูนี่หน่อยไหม
เอาสิเอาสิอ้าวจะปล่อยไว้ทำไมล่ะเต๋
อ่า
ปล่อยไว้ทำไมล่ะเต๋ บุกเลยสิอะไรอะ
ฮะ ตะแดน
แต่โอ้โห
โอเค
ชุดอะไรล่ะเนี่ย บีชุด
ชุดราตรีค่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพี่ขอเนี่ยหยิบชุดนี้นะ
ครับ
ได้
อะไรอะเนี่ย
โอ
ชุดราตรีเวลาไปงานแต่ง้งานไปงานต่างๆนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือพี่จะถามนิดเดียวอะว่า มัน <coughs> มันมันเหยียบเหยียบเหยียบผ้าไหม
จะใส่ส้นสูงไงเวลาไปงานราตรีก็ใส่ส้นสูง
<laughs> มัน มันมันสูงกว่าตัวเยอะมากนะเนี่ย
มันลาก
ใช่ค่ะ
ต้องลากเหมือนกันนะ
แล้วทำไงอ่ะ
ก็ใส่ส้นสูงค่ะ
จะพอดีเลยเหรอ
จะพอดีเลย
ถามจริง
ใช่
โอ้โหต้องกี่นิ้วอ่ะ
สามนิ้วค่ะ
โอ้โห
พอดีเลย
จังว่ะ
มีมีมีชุดเอ่อเซ็กซี่เซ็กซี่ไหมฮะ
แบบว่าใส่ปุ๊บต้องแบบว่าเฮ้ย
เหลียวหลังอ่ะมีผู้ชายมีเหลียวหลัง
อืมอย่างเงี้ยมีไหม โอ้ยอารมณ์เสียเลยอะแล้วใส่อะไรนอนจ๊ะ
ใส่ชุดนอนค่ะ
มีมีตรงนี้ไหมมีมีไหม
แล้วให้ให้ใส่อะไรนอน
บางคนก็ใส่ชุดวอร์ม
อ๋อ
ชุดนอนอยู่นี่
แหมตีก็
ครับพี่
ตีก็
ครับผม
เออมีไหมชุด
ชุดนอนก็ใส่เสื้อยืดกางเกงยาขายาวนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขอชมหน่อยชุดนอนเป็นยังไงขอชมหน่อยจะโอ้โหโอเคโอเคเจอละ
ก็น่ารักดีนะฮะ
คือรู้เลยอ่ะจบตรงนี้เลยอ่ะ เสียงเสียงหัวเราะแบบ อะไรอ่ะ
เอออันนี้อันนี้อันนี้ลูกสาวป่ะฮะ
เอออะไรอ่ะบี
ชุด ชุดลูกสาว
น่ารักไปเปล่า
น่ารัก
โตแล้วนะเรา นี่คือเป็นน้องเหม็นไหม
อืม
ก็เป็น
กี่ปีแล้วใช้กี่ปีแล้ว
หลายปีแล้วอะค่ะ พอดีเป็นคนแบบชอบแบบ คือแบบใส่ชุดแบบติงตองติงตองนอนอะ
อื
อืม
ม
เพื่อนก็ว่าประจำว่าแบบเอ้ยทำไมเนี่ยอายุเท่าไหร่เนี่ย
คือคุณผู้ชมฮะอย่างนี้ถ้าเกิดเป็นบ้านผมนะ
ทำไมครับ
เช็ดรถแล้ว บอกอ้าเจอแล้วเจอแล้ว
อะไรอ่ะโอ้ย
คุณผู้ชมครับ
โอ้ยอันนี้มันเด่นมาก
อะไรวะเนี่ย เฮ้ยอะไรวะ
เออ
อันนี้
อันนี้อุลตร้าแมนอีกร่างหนึ่ง
อ๋อ แปลงร่างเหรอ
อุลตร้าแมนละ
บีพี่ถามสั้นๆเลยนะเออเอาแมงกะพรุนมาเก็บไว้ <laughs> นี่มันแมงกะพรุนหรือเปล่า อะไรเนี่ยใส่ทางไหนอะ
ใส่บาไง
อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
แล้วจะมีไว้ทำไมอันเนี้ยมันก็ไม่ต้อง
ก็
มัน
มีดิ
สวยงามสวยงาม
น่ารักอะไรอย่างเงี้ยคะ
ผู้หญิงนะบางทีเราก็ไม่เข้าใจว่าอะไรก็ไม่รู้นะเนี่ยมีแบบว่าพี่ไปบางบ้านเนี่ยเขามีเรียกว่ามีชุดชั้นในที่แบบว่าไม่น่าเชื่อ
ทำไม
ว่ามีอยู่ของบีมีไหม
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อน
เออเออมันต้องมีทุกคนต้องมีอ่ะผู้หญิงอ่ะคือแบบซื้อเก็บไว้หน่อยอ่ะ
ไม่รู้
คือฮาเลยอ่ะ
ขอฮือฮาหน่อยฮือฮา
โอ้โห โอ้โหเพย์บอย
เนี่ย
ไอ้นี่เซ็กซี่นะ
เนี่ยเห็นไหมอย่างที่บอกอะไรอ่ะ
เอ้ยเซ็กซี่นะ
แล้วยังไงเราใส่อันนี้ใส่ทำอะไรว่ายน้ำเหรอ
ใส่
ใส่อยู่บ้านห้องอะไร
อยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยอยู่ห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่โอเคอยู่นะเนี่ย
โอ้เซ็กซี่เนี่ย
หวานหวานนะ
หวานใส่ตัวเดียวไง
แล้ว ฮะ ใส่ตัวเดียวเลย
ใช่
ข้างล่างไหม
ข้างล่างก็ใส่กางเกง
ตีตีตี
ครับพี่
นี่นี่มีห้องนี้ด้วยห้องน้ำเจอแล้ว
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยโอ้โห
กำลังหิวเลย
จะบ้าเหรอคุณผู้ชมฮะในที่สุดก็เจอแล้วฮะเครื่องสำอางอยู่ที่ไหนอยู่นี่จ้า
โอ้โห
โอ้โห บี คือ
หายหายไปสักขวดนี่จะรู้ไหมครับ
รู้ค่ะ <laughs> ก็ส่วนใหญ่จะเป็นพวกครีมค่ะฝั่งนี้จะเป็นพวกครีมครีมเกี่ยวกับพวกผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะฝั่งกับตัวฝั่งนี้จะเป็นพวกครีมหน้าค่ะ
โอ้เหรอ
จะเป็นที่ขัดหน้าพวกวิตามินต่างๆอะไรเงี้ยเวลาทานก่อนนอนแล้วที่เช็ดหน้าค่ะ
คืออันนี้เป็นเหมือนบำรุงตัว
ใช่ค่ะ
ผมว่าถ้าถ้าตรงนี้ใหญ่กว่านี้ก็คงมีอีกนะ
มี <laughs> มีของเล็กของน้อยผสมเล็กผสมน้อยอะไรอย่าง
โอ้โห
อืม
เงี้ยค่ะ
เออนี่นี่ตรงตรงที่เขาเป็นเอ่อชักโครกก็น่ารักนะทำไมต้องเป็นกบอ่ะ
เออ คุณพ่อซื้อเอามาไว้ให้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะค่ะ
บีไม่คิดจะซื้ออะไรเองบ้างเลยเหรอ
จริงๆพวกของเล็กของน้อยจุกจิกจุกจิกก็คือเป็นของที่แบบได้มาของนู่นของนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มา
ทั้งสิ้น
ทั้งสิ้นค่ะ
โอ้ตายอันนี้ก็ด้วย
<laughs> ไม่รู้ตั้งทำไม
อะไรของเขา
ก็น่ารักดีนะมีเผื่อจุดเทียน
เพื่อจุดเทียนใช่เทียนมันหมดแล้วไงคือ
เออ
ใช่
ปกติก็ใช้มาจุดเทียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
จุดเทียนไปนั่งดมไป
ดมเทียนไหมติดเทียนไม่รู้ตัว
เออ
เออนี่อันนี้เป็นพวกเอ่อ
ยาสระผมแชมพูที่ขัดตัว
แชมพูแชมพู อืมอ่าโอเคนี่คือห้องน้ำของน้องบีนะครับ
แจ่มครับ
ใช่ค่ะ
สะอาดเอี่ยมอ่องแจ่มแมว
นะครับ เออสะอาดสะอาดสะอาดอันนี้ที่บอกพี่บอกว่าขัดเมื่อคืนน่ะเหรอ
ใช่ เมื่อเช้าเมื่อชั่วโมงที่แล้ว
เหรออ่าไปไปไปมุมอื่นบ้างไปครับเชิญครับเชิญครับ อ่ามาส่วนนี้ครับนี่เป็นส่วนเตียงนอนของน้องบีแล้ว
ครับ
ใช่ค่ะส่วนเตียงนอน
เป็นห้องนอนที่วิวดีมาก
ค่ะ
โหแจ่มมากเลยนะ
เพราะว่านี่ เป็นแบบว่าเทเลสเดินออกไปได้เลย
อืม
ค่ะ
โหแจ่มมากครับเต็มไปด้วยต้นไม้ธรรมชาติ
วิวสดใส แล้วก็คุณพ่อปลูกต้นไม้ต้นใหญ่ไว้ด้วยทำให้มันเป็นส่วนตัว
ใช่ค่ะ
โอ้ดีมาก
ค่ะ
เปิดไว้ก็โปร่งเลยสบาย
โปร่งสบายค่ะ
ไม่มีใครเห็นอะไรเลย
เป็นผมนี่เป็นผมนี่ไม่อ
เออ
<laughs> ก็อาจจะมีเห็นบ้าง
อกไปไหนเลย
นิดหน่อยอะเนาะแต่ด
นิดหน่อยแต่ว่า
ี
แต่ว่าชอบที่มันห้องมันโปร่งอะค่ะเป็นคนไม่ชอบมีของเยอะๆในห้องส่วนใหญ่ก็จะยัดยัดยัดไว้ในตู้ยัดไว้ที่อื่นอย่างที่เคยเห็นข้างล่างอะไรเงี้ย
จะใช้คำว่าสกปรกมันเด็ด
ก็เป็นลมเขาเรียก
แต่ว่าห้องตัวเงนี่จะสะอาดนะจะทำความสะอาดตลอดเวลาถ้าไม่มีอะไรทำก็จะล้างห้องน้ำจะเก็บห้ามให้มีเศษผมหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยไม่ชอบ
เออ เออ
โหดีรักษาความสะอาด
โอ้ละเอียดเหมือนกันนะละเอียด
ใช่ค่ะ
ดูอย่างเตียง
เหมือนกันนะ
ดูสะอาดมาก
นอนฝั่งไหนครับปกติ
ใช่ นอนเหรอคะ
จ้ะ
นอนตรงกลางค่ะ
นอนตรงกลาง
นอนตรงกลางแล้วเอาหมอนข้าง
ครับผม คุณผู้ชมครับและเพื่อนคุณผู้ชมครับ
นี่ครับ ครับ
อย่างที่น้องบีไม่สามารถจะตั้งตัวได้ ประเพณีของเราครับ ทิ้งตัว
หนึ่งสองสาม โอ้โห ไม่เคยเกรงใจเจ้าบ้านกันแล้ว
มีความสุขได้นอนทับที่น้องบีอืมบีบิดตัวพี่ทำไมอ่ะ ไม่เอาสิบี
เออ
อืมบีไม่บิดตุดกัน
เออพี่บีอยู่นู่นพี่บีอยู่นู่นพี่บี
บี เดี๋ยวนะไอ้นี่จะหล่นทับ อะไรวะเนี่ย
โคมไฟค่ะเวลาอ่านหนังสือเล่นเกมหรืออะไรอย่างเงี้ยคอมพิวเตอร์
ไม่จริงอ่ะสารภาพพี่มา ไว้อบผมใช่ไหม
โอ้ใหญ่มากเลยนะ
เหมือนที่อบผมโบราณว่ะ
ใช่ค่ะ
ใหญ่มากใหญ่มาก
เออเออ
ถามสเปคเขาเลยได้ไหม
ได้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 
มีสเปคไหม
น้องเมย์ครับ
อ่า
นั่งอะไรสิจ๊ะอ่ามามามาสเปคหน่อย อยู่ในห้องนอนแล้วสเปคผู้ชาย
ส สเปกอะค่ะก็ไม่ได้อะไรมากก็ส่วนใหญ่จะชอบขาวๆตี๋ๆ
อ่าไอ้ตีไอ้ตี
อืม
<laughs> ส่วนใหญ่จะชอบขาวๆตี๋ๆแล้วก็ใจดีค่ะ
ไอ้นี่ไอ้นี่เห็นขอทานไม่ได้
อืมผมผมรักรักสัตว์รักเด็กรักขอทาน
อ่า ถ้าเห็นขอทานปุ๊บเงินในขันเก็บหมด
ใช่โอ้ย เก็บจากเขาใช่ไหม
เออขาวขาวตีตี
อืม
ค่ะ
นิสัยเป็นยังไง
ใจเย็นค่ะ
ใจเย็นโอ
ชอบคนที่เป็นผู้ใหญ่แล้วก็ใจเย็นกว่าเราอะไรอย่าง
สวด
อันนี้สุด
เงี้ยค่ะ
สวดมนต์ทุกคืนขับรถแค่สี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ยอด ถูกต้องล่าสุด
โอ้
ครับ
กำลังขี่มอเตอร์ไซค์อยู่
ครับ
มีเด็กจะข้ามทางม้าลาย
ค่ะ
ครับ
เบรกเลย
เบรกเอี๊ยด
อ่า
อ่าแล้วหันไปบอกเด็กน้องครับ
ทำไมมาข้ามตรง
ครับ
มึงจะมาข้ามในตอนนี้กูจะรีบ
โอ้
นี่เป็นไง สุดยอดไหมล่ะ
อันนี้เขาเรียกใจร้อน
เหรอจะร้อนเหรอมีอะไรอีกมีอะไรอีก
ครับ
ก็เป็นผู้ใหญ่กว่าอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อ่าตีจบแล้ว
รักพ่อรักแม่เรา รักครอบครัวแล้วก็เข้ากับเพื่อนเรา
จบเลย จบตั้งแต่เป็นผู้ใหญ่กว่าละผู้ใหญ่กว่ารักพ่อรักแม่ไม่มีในตัวตี
ใช่ค่ะ
ว่าโอ้โห ว่าผมอักตันยูเลยดีกว่า เอ้แต่พูดพูดมาดูเหมือนเป็นคล้ายๆเป็นบุคลิกของคุณพ่อพี่บีป่ะฮะคล้ายๆนะใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่เป็นคน
เออเออ
ใช่ไหม
แบบ สนุกสนานนะบีเป็นคนสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ชอบร้องเพลง
อืม และครอบครัวอบอุ่น
ใช่รักครอบครัวอบอุ่นใช่ค่ะ
อืม
อืม
ถ้าอยู่กับเพื่อนอะไรจะเป็นคนตลกสนุกสนานอะไรเงี้ยก็เลยชอบคนที่แบบสนุกไปกับเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเฮฮาใช่
เฮฮาเข้ากับเพื่อนเราได้ สะดุดแค่นี้พอไหม
ได้
เรื่องงั้นเรื่องอายุไม่เกี่ยงอะนะ
โอ๊ยเจ็บเข่า
ไม่เอาก็ยังไงก็ชอบคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าอยู่ดีอะค่ะ
เชียร์ไม่ขึ้นเชียร์ไม่ขึ้นว่ะ
จบแล้ว ต่อไปต่ออายุ
เออเชียร์ไม่ขึ้นว่ะคุณผู้ชมฮะผมอยากจะบอกเหลือเกินว่า
เออ
เตียงของบี
ครับ
โคตรนอนสบาย
มันนุ่มใช่ไหมคะ
เหมือนเหมือนเหมือนเตียงพวกเตียงโรงแรมอะฮะ
เฮ้ยอยากหลับไปเลยจริงๆนะ อยากหลับไปเลยอ่ะ
ดูดไงโดนดูดโดนดูด
เออ
นี่เตียงอะไรอ่ะ มันเตียงพิเศษเหรอหรืออะไร
ไม่ไม่นะคะก็ซื้อ
มันมันหลับสบายอย่างงี้วะเนี่ย
ทำไมมันนุ่ม
มันนิ่มมากมันนิ่มมาก
อันนี้
แล้วฟูกอ่ะพวกโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่
แล้วเราก็เจอน้องเน่าจนได้
ไหนไหนไหน
เหม็นด้วยอ่ะ
ปิดไว้สมิธเลยนะ
ไหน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 
ปิดไว้มิดเลยคุณผู้ชมเจอแล้วเริ่มจากหมอนเน่าก่อน
โอ
ดูนี่เหลืองเลยเป็นไง
เห้ลือง คือเวลาเป็นคนนอนแล้วเป็นชอบให้แบบ
เหลือง
น้ำลายหก
หมอนข้างอยู่ข้างๆอะไรเงี้ยชอบแบบมีหมอนเยอะๆค่ะ
เอามาปิดตัวไว้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่มาปิดตัวไว้ห่มตัวเองเอาไว้
มันรู้สึกไม่ไม่หวงเหวงใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าบางทีแบบเปิดอะไรอย่างเงี้ยทิ้งไว้อย่างเงี้ย
อืม และอันนี้นะครับ
อันนี้เพื่อนซื้อมาฝากค่ะ
ไม่ตัวแข็งแข็ง
อืม
จากญี่ปุ่นค่ะเป็นคิตตี้ใส่กิโมโน
นะสำลักอะไรครับ
อันนี้ก่อนไม่ได้
หุ่นเหม็น
อันนี้ต้อง
อืม
อ่าโอเคนะฮะนี่ก็คือห้องนอนของน้องบีนะจ๊ะเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะเราจะไปเล่นเกมแจกของกันแล้ว
โอเค
เอาเลยครับช่วงอะไรครับ
เอาละแจกเลยแจกเลยช่วงหน้านะฮะช่วง
โอ้ยเสียวเว้
เฮ้ยเสียวเว้ยเดี๋ยวดูซิว่าน้องบีจะพิชิตของรางวัลไปได้หรือไม่
ย
แหมต้อนรับดีสบายสบายซะอย่างกับบ้านตัวเองขนาดนี้ ช่วงหน้าพาเจ้าของบ้านไปเล่นเกมกันบ้างดีกว่ากับช่วง โอ้ยเสียวเว้ยอุ้ยมีถอดด้วยนะ
โสดสโมสร พิทูรา